นี่สิ
สาม
test test ตามที่พี่เอกแนะนำมานะ
อ่ะ
เออผ่าน
<laughs> ตอนแรกหันสายไฟไปนู่นบ้างนี่บ้าง <laughs> อันนี้หันมาหากันแล้วสายไฟปึ๊บปึ๊บพร้อมเข้ากล่อง
อ่าได้ได้อันนี้แหละผ่าน อ่าเพราะว่าเราจะวิ่งท่อมาทางนี้ใช่ไหม
นะฮะ
ต่อเลยไม่ได้ทางนั้นอ่ะเพราะข้างในเรียบร้อยหมดแล้วนะ ต่อเลยเนาะ
ครับผม
อ้าวงั้นจัดไป
อันนี้ยิงยิง ยิงอลูมิเนียมอีกไหมครับเนี่ย
ยิงยิงยิงแนวอ่า
กี่ตัวดีสองหรือบอสามเนาะ ดีนะ
เอาฝั่งไหนก็ได้เลือกสักฝั่งหนึ่งวิ่งมาทางนี้ เออวิ่งฝั่งนี้นะตรงนั้นมันมีท่อเก่าเดี๋ยวมันจะลงไปด้วยกันไม่ได้
ขอบยิงขอบ
ขอบฝั่งนี้อ่า
ขอบฝั่งนี้เนาะ
อ่ายิงตรงนี้หนึ่งตัวตรงนั้นหนึ่งตัวปุ๊บมาทางนี้ โอเค
โอเค
จะได้ลงมาทางนี้
ครับผม ผมขึ้นไปยิงอลูมิเนียมอีกสองตัวเนาะ
ครับผม อ่าดูกันเลยทุกท่าน
ผมจะได้ลิง
เอาละเดี๋ยวไป
งั้น
อันนั้นกันดีกว่าครับ
ที่ร้อยสายรอดีกว่า
ตอนนี้ พ่อใหญ่เราก็มาแล้วนะครับผมเทพไฟนะ เทพไฟมาแล้ว อันนี้ก็ easy แล้วทุกคน
คือแต่ว่าที่ต้องใช้บันได
เออ
กับการนั่งร้านเนี่ย
ร้อยร้อยสายก่อนได้เลยนะ ร้อยสายก่อนนะ
ให้แยกกันเอาลูกพี่เอานั่งร้านมาปิดตั้งนี้ผมร้อยสายรอ
ดีไหม
เอาไหม
เอาเอาเลย
เนาะ
เอานั่งร้านเข้ามาเนาะ
โอเคโอเคมาไปงานกัน
เดี๋ยวประกอบนั่งร้านเข้ามาได้ที
จะได้จัดจัดไป
มีนั่งร้านที่เรืออยู่
เออเออโอเคแจมเลยเอาเข้ามาอย่างนี้
เดี๋ยวเข้ามาประกอบตรงนี้
เอารางเอารางมันกันใหญ่เนาะ
ฮะ
ใหญ่มาเลยเนาะ
มีสามข้อ
แต่เราเออแต่เราเลย
เอาร้านเข้ามาประกอบเลย ได้ เพราะพี่จะไปร้อยสายเนาะจุดที่เดินเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวนั่งร้านเข้ามาประกอบตรงนี้จุดนึง
เห็นแล้วไปแล้วนี้นี่จบแล้วนี่
วันนี้ต้องจบ เราใช่ไหม ต้องเตรียมสายไฟก่อนนะเดี๋ยวสัก ร้อยสายเลยนะครับให้น้องเดินท่อไปเนาะ
เดี๋ยว
เก็บสายไฟก่อนนะครับ
เตรียมติดตั้งตู้นะ บอกตู้อะไร ตู้ตู้อะไรตู้
ตู้คอน sumer
ตู้คอนเมอร์
วัดซ่า
หาตะเกียบมาก่อนไหม
ตู้กระจก ตู้กระจก
เสียง
หาตะเกียบมาเลย
โอเค
หรือตู้อนิเมะแหม
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะ
ได้เลย สองสายนี้ ดำแดง สายหลอด
ฝากไว้โล
หลอดเอา
นั่งร้านก่อน
ดำฟ้า ดำฟ้า พอเดี๋ยวแดงเป็นคน ดำฟ้า เมนเมนดำแดงนะ
ตัวนี้
เพราะว่าขนาดสายไฟ เดี๋ยว
มามามาจอยกันละจอยกันเลย มาสิมาละเจอกันละเจอกัน
ปึ๊บ
ดูน้องๆก่อน
ประกอบน้ำร้านนะสิ
นานๆด้านนอกรอผมไปหยิบเครื่องมือก่อนนะครับ
เฮ้ยแผ่นแผ่นเพจมาเลย
ฮะ
แผ่นครอบ
จัดไป
ยกไหวป่ะ
ใช่ไหมกิม
ผมยกไหวนะแต่ผมยก
เฮ้ย อะไร
อันละครับละ
ยันละยันละ
หา
อ๋อ
เดินมาก่อน
ยกให้ใส่สบาย
เดี๋ยว
อากาศเย็นจริงๆเลย
ตรงนี้แล้ว
เรียนเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ฮะ
แต่ตู้อีก
จัดท่อ
บังก็ท่อเลย
ที่บอกจัดท่อ
วางไว้นะไอ้วาง
ฮะ
เรียบร้อยไหม
ครับผม ไปยิงแผ่นเพจไว้ก่อน
สายไฟก่อนครับ
แผ่นอลูมิเนียมไว้ก่อน
ผมจนจนสีหลุดเลยอะ
เหรอ
โอ้ย ทุกคนยังจำเหตุการณ์เดิมอะไรครับ
ลูกยิงลูกยิงเออยิงนิดแล้วเจ๊
งานพรุ่งนี้ส่งแล้ว
ว่าไงจ๊ะ
ยิงนิดเลย
ได้เลย
ส่งว่าเลย
ส่งวันนี้เลยบอก
ส่งนี่บอก
ของวันนี้เลยเหรอ
ไอ้ส่งวันนี้มันไม่เกี่ยวกับงานและเจ้าหิวแล้วแปลว่า
ล่างวันนี้ส่งให้เรา
ต่อสายก่อน
อืมทุกคนจำเมื่อวานได้ไหมครับตรงนี้
เออดูนั่งร้านดีๆนะเห็นชนหลายรอบแล้ว
<laughs> ผมชนนั่งร้านที่นี่เป็นครั้งที่สองที่สามแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็ไอ้เมื่อเมื่อเมื่อวานซืนนะครับทุกคนตอนเย็นผมก็เดินชนบันไดบ้านอีกนะ
ขึ้นไปยิง
บันไดบ้านตายายอะครับ
อลูมิเนียม
ตัวนี้ชอบ
แบบโอ้เจ็บมากเลยหัวนี่
ตัวเราดีตรงนี้
เมื่อวานก็ชนนั่งร้านแบบโอ้คอระบมไปหมด นอนแทบไม่ได้นะทุกคน มันแบบไม่ไหวจริง อันนี้
ไปจริงนะ
หืมยิงอ่ะ ยิงไหน มีรถป่ะ
ว่าไงจ๊ะ
แกไม่ได้เรียกนะแกเลยนะ
อ้าว
ไม่น่าเลย
ได้เลย
เออแกมาเรียกรถเหรอ
ได้
นั่นน่ะ
หลอนได้หมดแล้ว
เอ้ย
เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะเตรียมสายไฟก่อนนะฮะ สายไฟสายไฟเตรียมข้างนอก เตรียมงานหน้าร้านกันต่อ มากเลย
เป็นหนึ่งตัว
เออ ก็อันนี้คืออะไร ไม่ตัด
ได้หมด เก็บหมด
โอเค
ต่อที่ ตัวมันจะดึง
ติดตรงไหนที่บ้าน
ได้ได้ได้
ฮะ ติดกล่องก็สิ โอ้ย
ล่างล่าง เอออย่างว่าอย่างเออเนี่ยดูเลยอ๋อมาตามใจเลย เดี๋ยวจอดูแล้ว
เราติดไอ้นั่นนะครับกล่อง กล่องอะไรเกี่ยวกับไฟนั่นแหละที่แบบเป็นระบบ
สี่ตัว
เราจะ
ตัดไฟนะครับ
รถดำยาวมีสักตัวไหม
มาทำที่กั้น
นะ
พอได้อยู่เลย
นะหรือว่าที่ล็อกนะ
นี่
ดำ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 
บานเลื่อนนะทุกคน ล็อกบานเลื่อนไม่ให้ใครเลื่อนข้างนอกได้เวลาเขาไม่อยู่บ้านเนาะ
เมื่อกี้ตรงไหนแล้วนะ
อันนี้ยังไม่มีที่ล็อกเนาะ
เออ เลย
เลื่อนเลื่อนได้นะทุกท่าน
เออ อืม
นะครับ
หลังนะ
อืม
ที่ล็อก สำหรับไม่ให้เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ
สวย
มามาทำกันเลยทุกท่าน
ดู
ทำอะไรจะไปเลย
สวยสี่ตัวเลย
สวย
เราก็แบ่งงานกันทำคนละจุดนะวันนี้
มีขอสว่านตัวเหลืองหน่อย
ไม่แรง
ไม่ต้องอะไรต้องอะไร ขยายออกหน่อย
อ่า ตั้งตู้คอนซูเมอร์
ตู้คอน sumer
คอนซูเมอร์
คอนซูเมอร์
อ๋อนี่เขาเรียกว่าตู้คอน sumer ใช่ไหม
คอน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 ซูเมอร์
คอน sumer
คอนซูเมอร์
ตู้ใหญ่ตู้
สวย
โหลดเซ็นเตอร์
มีไขควง
แล้ว
ตามเป็นก็ตู้โหลดโหลด
แล้วอันใหญ่ๆชื่ออะไรอ่ะตู้คอนเทนเนอร์เหรอ
โหลด โหลดโหลดเซ็นเตอร์ตามภาษาเป็นอ่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์
แต่ตู้อีแดงตู้ตู้คอนเทนเนอร์
เข้าไม่ถึง
ตลกยังเลย
ต้องมีไขควง ใช่แคบ
โอ้คลิปนี้แกะสายก็หมดคลิปแล้วมั้ง
อ๋อไม่ใช่หรอ
<laughs>
ขีดอยู่ตรงนี้
นั่นก็
ว่าได้พี่ข้างพี่ข้าง
เอา
ก็นั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวก็ติดตั้งแอร์อันนี้แหละ
ด้านนอกไม่นะผมกลัวอยู่ บอกสาย
คอนซูเมอร์มั้ง
ไม่ร้อยกันเนาะ
ครับแล้วก็
ต้นก็ ด้านนอก ขึ้นท่อ
ก็เดี๋ยวก็ติดตั้ง มันต้องติดตั้งอุปกรณ์ก่อนนะครับไออุปกรณ์ก่อนที่แบบจะเดินสายไฟเดินท่อนะ
ที่เราลองลอง ท่อเนาะ ขอแกะ
ก็นั่นแหละครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ครับ